สืบเนื่องจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สั่งการให้ทุกหน่วยเร่งกวาดล้างอาชญากรรม เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงต่อความไม่ปลอดภัยในสังคม โดยเฉพาะอาวุธปืนและกระสุน ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดอาชญากรรมในหลายพื้นที่ เจ้าหน้าที่กิโลกรัม สืบสวนบช ทท ลงพื้นที่สืบหาผู้กระทำผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนและเครื่องกระสุนในพื้นที่ จังหวัดชลบุรี จนกระทั่งพบเบาะแสจากการโพสต์ชายปืนผ่านทางเฟซบุ๊ก เป็นปืนยี่ห้อคิมเบอร์ แบลงกันแปลง พร้อมเครื่องกระสุนในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผู้ต้องหานัดหมายจะนำปืนมาส่งที่ริมถนนพัทยาสายสองชอยหนึ่ง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยสายลับได้แจ้งตำหนิรูปพรรณ กับยานพาหนะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบ กระทั่งกลางดึกของวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา นายเต อายุ ยี่สิบสี่ ปี มาตามนัด และขณะที่กำลังยืนเจรจากับสายลับ เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวขอตรวจค้น แต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย เมื่อสอบถามเจ้าตัวยอมรับสารภาพว่าได้ติดต่อซื้อขายอาวุธปืนเถื่อนกับสายลับจริง และได้วางอาวุธปืนไว้ที่รถจักรยานยนต์ โดยมีนายเพลงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นั่งเฝ้ารถอยู่ จึงแสดงตัวขอตรวจค้นพบอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ แบลงกันแปลง ยี่ห้อโครุ่น เอ็ม เอ็ม เค โฟร์ พร้อมเครื่องกระสุนปืนขนาด จุดสามแปดศูนย์ จำนวน เจ็ด นัด ซุกซ่อนอยู่บริเวณขอบ กางเกงด้านขวา และยังพบอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ แบลงกันแปลง ยี่ห้อคิมเบอร์ ขนาด จุดสามแปดศูนย์ จำนวน หนึ่ง กระบอก พร้อมด้วย แมกกาชีนะวางอยู่บนเรือนไมล์ของรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งกระบอก จึงตรวจยึดไว้เป็นหลักฐาน ต่อมานายเต อายุ ยี่สิบสี่ ปี ยอมรับสารภาพว่าได้ซื้ออาวุธปืนแบลงกันมา แล้วนำมาให้นายเพลง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี แปลงเป็นอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ ให้สามารถใช้เครื่องกระสุนจริงขนาด สามร้อยแปดสิบ ได้ เมื่อพาไปตรวจค้นที่ห้องพักแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ไกลกับที่จับกุม พบอุปกรณ์ที่ใช้ในการดัดแปลงอาวุธปืนแบลงกัน ให้กลายเป็นอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ เช่นสว่าน หินเจียน ปากกาจับชิ้นงาน และอะไหล่ชิ้นส่วนอีกหลายรายการ ซึ่งนายเพลงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ก็ให้การยอมรับสารภาพเช่นเดียวกัน ว่าตนเองเป็นผู้ดัดแปลงอาวุธปืนแบลงกัน ให้กลายเป็นอาวุธปืนไทยประดิษฐ์จริง โดยคิดค่าดัดแปลงในราคากระบอกละ สองพันห้าร้อย บาท พร้อมทั้งสาธิตวิธีการลงมือดัดแปลงให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดูอีกด้วย โดยผู้ถูกจับทั้งสองรายยังให้ข้อมูลว่าตนเองนั้นเป็นไรเดอร์รับส่งผู้โดยสารโบน แต่หาเงินได้ไม่พอใช้ทำให้เงินขาดมือจึงรวมหัวกันสั่งอาวุธปืนแบลงกัน มาดัดแปลงให้สามารถใช้งานได้จริง แล้วลงขายใน เฟซบุ๊ก เพื่อหาเงินมาใช้จ่ายและเที่ยวเตร่ ไม่ได้คิดจะเอาไปก่อเหตุรุนแรงแต่อย่างใด เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมควบคุมตัวนายเต อายุ ยี่สิบสี่ ปี อาวุธปืนไทยประดิษฐ์ แบลงกันแปลง ยี่ห้อ คิมเบอร์ขนาดจุดสามแปดศูนย์จำนวนหนึ่งกระบอก พร้อมด้วยแมกกาซีนะแจ้งข้อกล่าวหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต พกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้าน หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือมีเหตุจำเป็นและเร่งด่วนตามสมควรแก่พฤติการ ส่วนนายเพลงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี พร้อมอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ แบลงกันแปลง ยี่ห้อโคและเครื่องกระสุน สามร้อยแปดสิบ จำนวน เจ็ด นัด อ่าวทปืนไทยประดิษฐ์ และอุปกรณ์ในการผลิตดัดแปลง แจ้งข้อกล่าวหาทำประกอบซ่อมแซมเปลี่ยนลักษณะ สั่งนำเข้ามีหรือจำหน่ายซึ่งอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนสำหรับการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาต และมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้าน หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือมีเหตุจำเป็นและเร่งด่วนตามสมควรแก่พฤติการ ส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาเพื่อดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป ข่าวยังรายงานว่าก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมยังได้ร่วมกันทำการล่อซื้ออาวุธปืนยี่ห้อคิมเบอร์สแตนเลสอุลตราแรปเตอร์สองและเครื่องกระสุนปืนขนาด สี่สิบห้า มิลลิเมตรในราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทจากนายทอม อายุ ห้าสิบ ปี ที่ลงขายผ่านเฟซบุ๊กโดยนัดรับส่งสินค้ากัน ในพื้นที่ศรีราชา และได้ควบคุมไม่ได้พร้อมตรงกลาง จึงแจ้งข้อกล่าวหา มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต พกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้าน หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือมีเหตุจำเป็นและเร่งด่วนตามสมควรแก่พฤติการ ส่งพนักงานสอบสวนสภ.ศรีราชาดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมายอีกหนึ่งรายด้วย